ครับ ผมพ่อกับเอสนาแกครับมื้อนี้มาพี่น้องมา ลมหนาว ลมหนาวโชยมา ใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะช่วงนี้ หนาวเย็นช่วงนี้ เลย มีบรรยากาศเนาะแบบ ยามแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ เปิดฟืนเปิดไฟเห็ดซุ่มแบบ คันที่เนาะพี่น้องว่าแบบคันที่เนาะว่าง่ายๆเนาะ <coughs> มื้อนี้ก็มีอย่างนี้ ลวกเสือพี่น้อง แจ่วขมๆโอ้ยบ่ต้องห่วงขมครับขมแน่เลยนี่ ขมแบบ แพ้ตายโลดขมนะ บีแท้มาจากภาคใต้อยู่ เดี๋ยวได้พี่น้องเนาะ มา มาพี่น้องมา บลันดีไทย จวด พี่น้องเอ้ย คัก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  มาพี่น้องมา นี่แล้วเนี่ยเขาว่า สุกได้เราสิเท่าบ้านเฮาจังวะ อยู่บ้านเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ย ไปโยนน้ำให้น้ำนา ตึกปูตึกป่ากิน กรุงเทพ มีโอกาสมันอยู่ เชื่อผม อี จวดพี่น้องจวด คักคักคัก มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ ลงมาละหน่อยมานี่ คัก ขม ขมอำลำมันเนี่ย แซ่บ อาวุธของเอสนาแก แข้วยังห่างมา บ่น้อยหรอวะ จนแบบ จิ้มไปจิ้มไปน่ะ มันกินเอาเนี่ยได้จิ้มด้วยพี่น้อง มา โบกที่สองมา เหล้าสีผมก็มี แต่ผมบ่กินเด้ แปลก บ่ค่อยมัก นี่ละมันถึงดีพี่น้อง สีมันสิขาวนวล นวลผ่องดีเลย ก่อกองไฟผิง ได้ปูได้ปลามาก็มาปิ้งกิน ยามนี้ดอกว่าแต่ก่อนเนาะ คนผู้เฒ่าแต่ก่อนเนาะ ยามนี้น่ะ เพิ่นสิฟาดข้าวได้ยามนี้ ยังบ่แล้วดอก น้อยนักน้อยหนาคนสิแล้วน่ะ พุ้นจนฮอดเดือน 3 พุ้นน่ะคนน่ะ นาหลาย ลูกหลาย ข้าวนี่ ก่อนเนาะ คนอีสานเนาะ โอ้ย ควันขนาดน้องเนี่ย <laughs> โอ้ย คือควันนะวะ คนอีสานแต่ก่อนนี่มันขยันเด้ ลูกก็หลายเนาะ แต่ก่อนเนาะ ได้ข้าวมาแล้วนี่ เกี่ยวข้าวเนาะ ตำไปนำ เกี่ยวไปนำ ตำกินไปนำ แต่ก่อน บ่มีโรงสีเนาะ พอแต่ตำแล้วบัดนี้ เอามามาหนึ่งไหมบาดนี้ มาหนึ่งแล้วกินบาดนี้ ลูก บางคนก็ 10เนาะ บางคนก็5นาหลายบาดนี้ เฮ็ดไปกินไปแต่ก่อนคนอีสานเนาะ ทางบ้านผู้ค้าดอกว่าบ่ฮู้เด้อทางอื่นเด้อ ทางอื่นสิคือกันบ่ก็บ่จักคือกันนะแต่ว่าทางบ้านผู้ค้าเป็นจังซั่นเด้มันสิวนเวียนในวัฏจักรเลยพี่น้อง มันเทื่อน่ะ เดือน3น่ะยังบ่แล้วเด้ แต่ก่อน วนกันไปซะนะตื่นเช้ามานี่ตอนยังน้อยเนาะ เสียงตำข้าวปกปักปกปักปกปักก็ได้ตอนยังน้อยเนี่ย ตื่นสายได้กินข้าวสวยได้บาดนี้ เช้าสายแต่ก่อน เพิ่นว่า จนว่าเพิ่นเว้านะข้าวสวยข้าวง่ายแหล้ว ข้าวแลงนะคน ทาง กาฬสินธุ์ขอนแก่นแต่ว่าเพิ่นฮ้องกัน แต่ทางบ้านบ่ได้ฮ้องซั่นทางบ้านย่อเนาะ เขาเจ้าสิเว้ากินข้าวนะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงเนาะ เจ้าบ่มีกินข้าวสวยข้าวง่ายอยู่ บัดนี้ ตำแล้วแล้วก็พากันมาละบัดนี้ ตำมานั่นน่ะตำไว้กินตอนแลงเด้ ตำตอนเช้านะไว้กินตอนแลง มาตอนแลงบัดนี้ตำไว้กินมื้อเช้าบัดนี้มันวนไปแบบนี้เด้ ตะกี้น่ะโคกไผโคกมันเด้ ตารางเฮือนข้อยก็มีแต่ก่อน โคกใหญ่เด้ โคกใหญ่สากมองแล้วก็ เกวียน แต่ก่อนเนาะ โอ้เป็นชีวิตที่มีความสุขเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยขออนุญาตบาดคำ ตดแล้วบาดนี้ โอ้ยตดแตกตดแตนพี่น้องเอ้ยโทษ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  งามนี่เนาะ เพิ่นสิเล่นโวด เพิ่นสิแกว่งโวดเนาะไปคุยสาวผู้ว่าผู้สาวเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วเพิ่นสิไป แล้วก็แกว่งโวดไปโวดโวดโวดเนาะแต่ก่อนมันเป็นโวดอย่าคือธนูนะผู้บางคนก็แกว่งธนูไปนำ แต่ก่อนเนาะเป่าแคนมันบ่มีดนตรีเนาะแต่ก่อน เล่นพิณเล่นหยังแล้วผู้ใด เล่นดนตรีเครื่องดนตรีเป็นน่ะ ก่อนหมู่น่ะน่าได้เปรียบจะเลือกผู้สาวงาม ผู้ใดเล่นพิณเก่งอย่างนี้นะ เล่นแคนเก่งอย่างนี้นะครับร้องครับรำอะไรได้คนงาม ว่าต่อไป แต่ก่อนนะ แต่สมมติในบ่มีแล้ว มือ พ่อแม่มีเงินเขาเอาเบิดแล้ว มันเปลี่ยนไปยุคสมัยก็ได้เนาะ จ่มไปจ่มมากันพอดอกไลฟ์สดดอก ไลฟ์สดเอาดอกพี่น้องเลยเศร้าเลยอัด YouTube บ่เป็นตะลุ่งดอกไม่มีผู้ใดเบิ่งดอกซ้ำนี้ล่ะ